สวัสดีครับ เอฟ ซี ทั้งหลายตอนนี้กำลังถ่ายทำวิดีโอ จะทำคลองน้ำสูบน้ำ เพื่อจะไปเลี้ยงข้าวนะครับตอนนี้ข้าวแห้งตายกำลังจะหมด แปลงแล้ว ตอนนี้ก็ วายุคนรูปหล่อกำลังทำคัน กั้นน้ำอยู่ <laughs> กับพี่เขาพี่เขาขยันอย่างน่าดูเลย เพโต้คนไม่เอาไหน แต่วายุ เป็นคนอะไรวะ วายุโอ้เป็นคนผีบ้า
ผู้ใดว่า อันนี้มันอ่อน
เป็นคูปต้านะครับแปดแรง ใส่พญานาค ดูดขึ้นมาจากฝายลึก นี่ครับ น้ำก็พอมีอยู่